เกมเนี้ยมันจะลงเป็นแบบแบบ dungeon ในแต่ละ dungeon เลยเราจะเจอทั้งหมดสาม
อืม
สามช็อตสาม scene จะเจอศัตรูทั้งหมดสาม
อือฮึ
scene เหมือนกับว่า scene scene แรกก็จะเป็นศัตรูกากๆก่อนเออ scene ที่สองก็จะเป็นศัตรูที่เก่งขึ้นมาอีกจึ๊กนึงแต่ก็ยังกากอยู่ดีเออ scene สุดท้ายก็คือบอสต้องบอกว่ามันเป็นเกมการ์ด
อืม อ่าฮะ อืม
เออมันเป็นเกมการ์ดเป็นเกมแบบเหมือนกึ่งๆแบบโป๊กเกอร์เว้ยกฎกติกาเล่นง่ายๆเหมือนโป๊กเกอร์เว้ย
อือฮึ อ๋อแล้วที่บอกว่าเล่นเหมือนโป๊กเกอร์นี่คือที่เห็นเมื่อกี้มันจะนับนับแต้มนับเรียงมือนี่ตามโป๊กเกอร์นี่วันนี้ต้องเอาให้เล่นไปเลยเนี่ย
อืม ถูก ใช่ใช่ใช่เออเอาให้ไปแบบเป็นแชมป์ระดับโลกอ่ะเดี๋ยวส่งไปเออ
ระดับโลกเลยนะโอเค